มาแปลการ์ตูน Sans พากย์ไทยนะครับ มาเลย นึงนะครับ
โอ้ว้าวดูฉันสิโคตรมีปณิธานที่จะฆ่าฉันเลยล่ะ
ดูสิทุกคนมีประสิทธิภาพที่จะฆ่าฉันเลย ฉันจะไม่ยอมตายแน่ๆ
เผชิญหน้ากับมันเจ้าหนู เพราะแกไม่มีทางฆ่าฉันได้อยู่แล้ว
เพราะแกไม่มีทางทำได้หรอก เฮ้เฮ้เฮ้แซ
ในที่สุดฉันก็ได้ดวงวิญญาณของฟริกมา
น ฉันว่านายต้องตายอย่างแน่นอน
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นเล่า
ฉันไม่นำ
เอาเถอะฉันมีแค่จดหมายเดียวเท่านั้นแหละ
ทำหนังงั้นเหรอ ฉันจะฆ่าแกให้ตายยังไงล่ะ
คือหักคอแกไง
เอาละแซน
เอาล่ะแซนฉันจะเอามีดนี่ฆ่าแกให้ตายสิ
มอบช่วงเวลาที่เลวร้ายให้กับฉันซะสิ
เจ้าเด็กนั่นไปไหนแล้ว
ตัวเด็กนั่นไปไหนแล้ว
แซน อะไรอยู่ข้างหลังน่ะ
ฮะ อะไรข้างหลังน่ะ อุ้ยโอ้ย ฮะ
นี่ฉันสู้กับตัวอะไรอยู่เนี่ย
ย่า เด็กนี่เรามาจะเอ๋
จ๊ะเอ๋
จะดะจื้ออี ฮึบจ้า โอ้ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เหนื่อยชะมัด
เดี๋ยวก่อน
ไปตายในนรกตลอดกาลเลยนะ
เดี๋ยวก่อน เออ น้องชาย
ฉันขอโทษ
ฉันคิดถึงนายนะปอไปแล้ว
ไม่เป็นไรนะนายทำมากพอแล้วล่ะ
พี่ไม่เป็นไรหรอกพี่ชาย
ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมฉันถึงปกป้องทุกคนไม่ได้
ฉันอยู่ตัวคนเดียวได้ฉันนึกว่าฉันจะทำได้ทุกอย่าง
ก็เพราะนายอยู่กับคนที่จะปกป้องไปล่ะ
เพราะนายน่ะทำผิดทุกอย่างเลย
ฉันอยากจะปกป้องนายอันไดออฟฟิศโทเลียวแอสกอร์และก็ทุกๆคน
นายต้องตั้งใจทำและ นายจะเอาพลังไปให้หมดเลยนะ
ฉันจะลืมใคร
ฉันจะไม่ลืม
ได้อีก
เรื่องที่ฉัน
นายแค่ลืมฟิกไปนะ
นายไม่เป็นไรหรอกนายลืมฟิกไป
นายหมายความว่ายังไงเธอฆ่านายนะ
พลังแห่งความจริงยังไงเขาฆ่านายนะ
นายลืมช่วงเวลาดีๆที่มีต่อเธอไปแล้วเหรอ
คนดีคือฟิกต่างหาก